อันนี้ Mazda BT นะครับรถเดิมนะครับ เดิมทุกอย่างนะครับล้อเป็นล้อหนาม ขึ้นฟิวเลย โอ้โหเบรกดีมากอันนี้แตะนิดเดียวหัวทิ่มเลยนะ คือ รถเดิมเนี่ยอย่างเนี้ยเทอร์โบเดิมเนี่ยนะ ถ้าเราปรับแต่งมันแล้วก็ คือปรับแต่งแบบ อยู่ในสเปคของมันเนี่ยนะฮะมันก็จะ ขี่ดีนะฮะต้นๆนะอย่างเมื่อกี้ ต้นเนี่ยกระโจนแป๊บเดียวไม้นี่เดินปุ๊บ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 120เลยนะฮะแล้วตอบสนองดีด้วยนะฮะ ไม่รอนะครับแบบรถเดิมนี่เป็นอะไรที่ขี่สนุกมากนะครับแต่พอปรับกำลังขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็ดีเข้าใหญ่นะฮะอย่างคันนี้ม้าเดิมนะครับ100นิดๆนะครับ ปรับขึ้นมาแล้วอ่ะคือบวกขึ้นไปเลยนะครับ40กว่าม้าโอ้โหเบรกดีมาก ปรับขึ้นมาแล้วนี่บวกไป45นะครับบวกไป45ม้านะครับก็ ถือว่า เป็นอัตราส่วนที่พอเหมาะกับประมาณนี้นะฮะโอเคก็ ขี่แบบต้นๆนี่แบบกำลังผมว่ามันโอเคเลยนะครับ แล้วก็ในสเต็ปเนี้ย คือใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็ ไม่มีผลกระทบรอบข้างนะครับ คือรถที่เราจูนนี่ก็คือว่าทุกคันนะฮะทุกคันเลย อย่างแรกเลยคือ จะต้อง ไม่มีอุปกรณ์เสียหายนะครับ ก็คือทำแล้วจะต้องวิ่งได้ไม่มีอุปกรณ์เสียหายอย่างแรกเลยนะครับแล้วก็2ก็จะเป็นประหยัดน้ำมัน กับไม่ได้กินกว่าเดิมนะครับแต่อัตราเร่งจะดีขึ้นแบบชัดเจนนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรเยอะแยะก็เหมือนรถทั่วๆไปนะฮะ นะครับ แล้วก็ ใช้ไปนานๆจะไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะฮะอันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักนะฮะ อันนี้สเต็ปอันนี้ทำไปหลายคันแล้วนะฮะเราก็ ทำไป เยอะมากนะครับทำไปเยอะมากนะครับก็ คือเอามารีวิวให้ดูนะแต่ ช่วงหลังๆตัวนี้ เราจะเอาไอ้ตัวอื่นมารีวิวบ้างนะก็สลับกันไปนะฮะเลยไม่ค่อยเห็นนะครับ จะได้ดูแล้วไม่เบื่อนะครับ นี่ออกไฟแดงครับ ขับช้าก็ยัง ปกตินะเห็นไหม ขับช้าก็ยังช้าได้นะครับช้าได้เร็วได้นะ พอกด ค่อยๆอันนี้กดแบบนิดเดียวนะ กดแบบ เหมือนวางคันเร่งเอาเท้าวางคันเร่งไว้อะนะฮะเบาๆนะครับ รถก็ตอบสนองเลยนะ แต่คันเร่งนี้เรากำลังเราจะคุมได้นะ ปืดปาดเลยนะฮะ ไม่กล้าขับเร็วเพราะว่าเบรกมัน เหมือนมันเหยียบแล้วมันวุบเลยนะฮะ เหยียบแล้วมันดูดขานะฮะ โอเคเลยนะคันนี้ก็ ไม่ต้องมีอะไรปรับแต่งเพิ่มนะฮะบางคันมันไม่ได้ก็ไม่ได้นะ วันที่มันได้ก็ได้ นะ บางคันปรับ3 รอบ4 รอบก็มี นะครับ ใช้งานทาง แบบนี้เราก็ยังเลี้ยงคันเร่งได้ปกติ เกียร์เกอร์แบบนิ่มนะ นี่คันลงคันเร่งเกียร์เปลี่ยน smooth ตามจังหวะนะ จุดที่ควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ นี่ผมแตะเบาๆนะครับดึงเลยนะครับดึงวืดเลยนะฮะ ดึงแล้วก็ไม่มีควันนะครับมา เลี้ยงสบายเลยนะ นี่แบบคันเร่งแบบเบาๆเลย ไม่มีควันด้วยนะ แต่เบรกนี่ ไม่ชินเท้าเลย ปกติรถทั่วไปเบรกแตะเข้าไปเนี่ยมันยังไม่อยู่มันจะค่อยๆนี่อันนี้มันแตะเบาแล้วมันวืด ก็จบนะไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรนะครับ เปิดแอร์ได้ปกตินะครับ ไม่มีสั่นไม่มีสถานครับ โอเคนะครับก็ใครสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับร้านเปิดทุกวันนะฮะยกเว้น วันหยุดใหญ่ๆเราก็จะประกาศหน้าเพจก่อนว่าหยุดวันนี้วันนี้นะครับมาถ้าไม่ใช่วันหยุดใหญ่ๆจริงๆเราก็จะไม่ ได้หยุดอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาได้เลยแต่ว่า เสาร์อาทิตย์อะคิวมันเยอะหน่อยก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนแต่ถ้าว่าวันธรรมดาเนี่ยก็เข้ามาได้นะครับ เข้าได้เลย โอ้ตัวนี้มี cruise control นะครับก็ยังใช้งานได้ปกติมี cruise control เนี่ยก็เมื่อกี้ก็มองอยู่ว่า คันนี้มี cruise control ด้วย โอเคนะครับ ระบบ cruise control ก็คือระบบล็อกคันเร่งเดินทางไกลนะฮะ อย่างเงี้ย เรามือกดนะฮะมันก็จะเร่งนะครับ เร่งตามไอ้นี่เลยนะยังใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบที่เรา remap ก็จะไม่ไปรบกวนอะไรพวกนี้นะก็ยังใช้งานได้นะครับ คือการ remap ตอนเนี้ย มันก็มีทำกันนะฮะก็ค่อนข้างหลากหลายแต่ว่า คือโดยปกติร้านเราเนี่ย จะไม่นิยมทำการแบบโยนไฟล์ข้ามเหมือนกับจับคันนี้มาโยนคันนี้คันนี้ไปใส่คันนั้นอะไรอย่างนี้ไม่ รุ่นเดียวกันสลับอะไรเงี้ยไม่มีนะ ร้านที่ร้านทางร้านก็จะทำแบบว่าดูดของรถคันนี้ เก็บข้อมูลรถคันนี้แล้วก็ทำกลับใส่ลงไป นะครับจะไม่มีการเอาของรถคันนี้ใกล้เคียงกันโยนใส่คันนี้ ไม่มีนะฮะ เพราะว่ามันแบบนั้นเนี่ย ถ้าโยนแบบนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยถ้ามีระบบอย่างเงี้ยอย่าง Cruise Control เนี่ย แล้วเราโยนโปรแกรมเข้าไปอ่ะ มันอาจจะหายไปเลยนะครับรถคันนั้นก็จะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ทางร้านก็จะดูดคันต่อคันนะครับ จะต้องดูดคันต่อคันเลยนะครับ ไม่มีนะครับแบบว่า10 นาทีเสร็จไม่มีนะ ดูดโปรแกรมก็เป็นชั่วโมงแล้วนะแล้วก็ พอดูดเสร็จปุ๊บ เราก็จะเขียนนะครับเขียนเสร็จ เขียนก็คือเขียนปรับแต่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วเอาไฟล์ที่ปรับแต่งนี้ไปอัดในรถนะครับก็จะแล้วก็วัดแรงม้าบนไดโน่ก็จะเป็นขั้นตอนของเขานะ โอเคนะครับวันนี้ก็คันนี้ก็คันลงคันเร่งไม่ต้องใส่เลยนะ ขับแค่นี้ก็ ผมว่ามันพอละนะครับ คันนี้ไมล์ก็น่าจะเยอะอยู่นะโอ้โห406,018 โล ยังวิ่งนะฮะ คือ <coughs> คันนี้แรงม้าเนี่ยมันหายไปนะจากเดิมเนี่ยผมมองว่ามันหายไปประมาณ30เลยนะครับจากรถป้ายแดงนะฮะ ตอนนี้เราตีคืนกลับมาได้ ทำให้กำลังมันเหมือนตอนนั้นอะ เหมือนตอนออกป้ายแดงมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะไมล์400,000ถือว่าเยอะมากนะ 406,000นะครับ โอเคจบนะครับไม่มีไฟชงไฟโชว์นะครับอีกคันหนึ่งวันนี้นะฮะมาด้านะครับ